เก้าร้อยเยนเจ้า มันมีสองตัวเนาะ ตัวใหญ่ขนาดเลยนะ สองตัวนี่ครึ่งกิโลเจ้า ปลาทูไทยเนาะ ป้าดาวจะเอามาย่าง ย่างกับข้าวโพดเนาะ ไปเจ้าเขาไปย่างกันเนาะ เก้าร้อยเยนเจ้าเนี่ย ประมาณ สองร้อยสี่สิบบาท เอาใส่กระทะเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาย่างเอายังไง มันแบบเป็นน้ำมันนี่ เอาย่างมันหอมดีเนาะ อยากกินปลาทูไทยเจ้า ปลาทูเค็งเนาะ ปลาทูหัวง่มอีกกันเนาะ ภาษาบ้านเฮาเนาะ เก้าร้อยเยน ประมาณสองร้อย สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบปลายเนี่ยก็ ถ้าตามเรทเงินเนาะ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ อีเตอบ่บวก อันค่าส่งบ่บวกนะเจ้า สองตัวนี่ครึ่งกิโลมีอะ กำเดียวจะสั่งหลายๆแพ็คเจ้า ลองเอามากินดูก่อนว่าอร่อยก็ ของไทยเนาะ ร้านไทยแพ็คก็มีนะเจ้า แต่เปิ่นขายของพวกนี้เนาะ มีทุกอย่างเจ้า ลูกชิ้น ลูกหยัง บ้านเฮามีแบบไหน ญี่ปุ่นมีแบบนั้นนะเจ้า ร้านค้า ร้านค้าไทยนะ เมืองนอกนี่ จะเยอะกว่าบ้านเฮาอีกกะหาเนาะ เปิดเอามาขายแบบเสียภาษีอะเจ้า โอ้เวลาย่างอีน่ะเนาะ เก็ดตั้งนอกนี่มันรุดหมดน่ะเนาะ อืม ป้าดาวจะย่างแล้วเอากินกับข้าวแบบนี้ละ บ่เอากับน้ำพริกเจ้า ป้าดาวอยากกินเฉพาะปลาทูอีนี่ จะเอาคลุกข้าวกิน เออ อู้ง่ายๆอ่ะเนาะ อยู่เมืองนอกปลาทูเมืองนอกก็มีนะ อยู่ๆก็อยากกินปลาทูไทย เออ เมืองนอกก็มันจะมีขายนะเจ้าปลาทูแบบนี้ ประเทศญี่ปุ่นนี่นะ อยากกินก็สั่งร้านไทยเจ้า อยากกินก็สั่งร้านไทย เก็บเงินปลายทางอะเจ้าง่ายง่าย อยากกินหยังได้กินหมดอะมองน้องนี่ มาเนอะเจ้ามาปิ้งปลาทูเจ้า โอ้จะไปว่าเฮือป้าดาวเนอะ โอ้ย่างปลาทูเข่งปิ้งปลาทูเข่งบ่ได้ก็ถ่ายคลิป พ่ออยู่บ้านเปิ่นเมืองเปิ่นปีไหนจะได้กินละครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้สามปีแล้วนะเจ้าจะสี่ปีแล้วนะบ่ได้กินนะเจ้าปลาทูไทยเนี่ย ตั้งแต่ไปบ้านเฮามาเนาะ สองปีสามปีแล้วอีกอะ <coughs> ปิ้งปลาทูเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าหอมหอม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ